เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน จัดการประชุมวางแผนการแก้ปัญหาและพัฒนาที่อยู่อาศัยเมืองแม่สอดค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและชาวชุมชนอิสลามณที่ทำการชุมชนอิสลามเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทางเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนจัดการประชุมแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งเมืองและการพัฒนาเมืองแม่สอดแบบมีส่วนร่วมการจัดการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้มีความเข้าใจถึงแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งเมืองและการพัฒนาเมืองแม่สอดอย่างมีส่วนร่วมจึงได้มีการวางแผนแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานในเบื้องต้นด้วยการสำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนด้านที่ดินที่อยู่อาศัยทั้งเมืองเพื่อให้เกิดการออกแบบกลไกและแผนการดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันสร้างความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในเมืองที่เป็นรูปธรรมข้อมูลสรุปผลการสำรวจชุมชนสรุปการทำงานวางแผนการขับเคลื่อนเวทีใหญ่และการสำรวจข้อมูลทั้งเมือง